ต้นอะไรอย่างอ๋อเคยหันก็ วันนี้มีต้นอะไรอย่างที่แปลกๆมาฮื้อตายกันว่ามันเป็นต้นอะไรอย่าง มันไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ จังหวัดลำพูนที่วัด มหาวันวัดที่พระรอดลำพูนดังๆ ทั่วประเทศเป็น เบญจภาคี ของพระไทยที่ นักนิยมพระนี่ ชื่นชอบ แล้วก็ เจ้าบูชาแปลง สำหรับสำนักข่าวเก้าล้านวิวนี่นะไปเจือขนาดไปทำข่าว เปิ่นจะมีพิธีพุทธาภิเษกพระหุ่นต่างๆ หลังสุดนั่นก็มียกจ่อฟ้าเนาะ ก็ได้ไปร่วมพิธี ปกองว่างๆก็เตียวแอวแวดวัด ไปไหว้หั่นไหว้นี่ บังเอิญว่า ไปปะใส่ต้นไม้ต้นหนึ่งแปลกประหลาด มันเป็นต้นสตอนะชาวบ้านไปบอกต้นเก๊ามันเป็นต้นสตอ แล้วแล้วก็ มันมี ต้นไม้สลีอะ ที่นกกิน หน่วยมันแล้วก็ไปขี้ใส่หั่นเนาะมันก็งอกออกมาหูบต้นนั้นสตอ เปิ้นก็เลยฮ้องว่าอันเนี้ย คือต้นโพสตอไอ้หรอ ก็แปลกดีเหมือนกันออกมางามเนาะ สานไปกันไปไปกันมาเป็นตารางเลย ก็นับว่าเป็น สิ่งที่ น่าชมน่าดูของวัดมหาวันนอกจากพระหลอดลำพูนแล้ว ก็ลองไปพอให้ได้เนอะว่าที่วัดนี้ มีอย่างเงี้ย เปิดฮ้องว่าต้นโพสตอไอ้เนาะ ไผมีความคิดเป็นหันเป็นจะได้ก็ลอง ถามเออตักมาเนาะ เขามาแบ่งประสบการณ์มา ตั้งชื่อกันว่าผมตั้งชื่อว่าต้นโพสตอเนี่ย ดีก็ถูกก็ไอ้นะ ถ้าไผใครแย้งก็แย้งมาแล้วก็ตั้งชื่อมาเนาะถ้าเปิงใจแล้วก็จะมาบอกคือแหมกำ วันนี้ตะอีก่อนเนอ แล้วปะกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นยังบอกบอกเตื้อ คือติดตามกัน เจอเจอกันแล้วกันเนอสวัสดีครับ
สำนักข่าวเก้าล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย